สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Foodster นะครับจากหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับวันนี้ผมรีฟิตเตอรี่มาเจอกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมีเมนูมาแนะนำเป็นหนึ่งในเมนู healthy เลยครับเพื่อนๆนั่นก็คือยำปลาเส้นทอดกรอบทะแดนเราใช้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับทำเมนูนี้นะครับแน่นอนครับเราต้องมีปลาเส้นนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับพยายามเลือกยี่ห้อที่มีส่วนผสมของแป้งให้น้อยที่สุดนะครับจะยิ่งทำให้เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีมะเขือสีดานะครับหั่นเป็นสี่ส่วนอย่างนี้นะครับอตอนทานจะได้ทานได้ง่ายๆแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หอมใหญ่ ซอยนะครับแต่ว่าไม่ต้องซอยให้มันเล็กเกินไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็พริกขี้หนูหรือพริกจินดานะครับซอยได้ปริมาณเท่าที่เราต้องการความเผ็ดเลยนะครับ และส่วนผมนั้นจะใช้มะนาวเป็นมะนาวสดสองลูกคั้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำเชื่อมนะครับและก็น้ำปลานั่นเองนะครับเพื่อนๆเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะครับตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนนะครับใช้ไฟหลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็หรี่ไฟนะครับไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ เอาตัวปลาเส้นของเราลงไปทอดเลยนะครับ อ่า อยากจะบอกว่าระวังนิดนึงนะฮะว่ามันจะสุกเร็ว มันจะสุกเร็วมากๆพอเรามาเริ่มสีน้ำตาลเห็นไหมครับดึงขึ้นเลยฮะ นี่ นี่ถ้าตรงไหนไม่สีน้ำตาลเนี่ยนะครับเราก็ทำให้มันสีน้ำตาลแล้วก็ดึงขึ้นเลยเพราะมันสุกเร็วมากนะครับ สุกเร็วมากนะครับแล้วเราก็พักไว้ก่อน นี่ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับทยอยทอดนะครับจนปลาเส้นของเรานะครับหมดและกรอบ ลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยทันที เร็วมากบอกเลยว่าเร็วมาก นะ ขึ้นเลย หลังจากเราทอดเส้นปลาเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำน้ำยำกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเพิ่มความนัวใส่ผงปรุงรสไปด้วยนะครับใส่ไป พริกใส่หมดเลยนะครับ น้ำยำก็คือน้ำยำทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วก็ หอมหยุยหอมหยุย onion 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 ring onion ring ไปนะครับ มะเขือนะฮะ แล้วก็ น้ำมะนาวนะฮะ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นรสชาติที่ผมกินอยู่ประจำนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆ อ่า อยากจะได้รสชาติอะไรเพิ่มเติมก็สามารถปรุงเองได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลน้ำเชื่อมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของน้ำปลานะฮะ น้ำปลาผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวลองชิมดู โอเค นิดนึง นี่ฮะ อืม กลิ่นพริกขึ้นเตะจมูกมากตอนเนี้ย อืม เดี๋ยวชิมน้ำก่อน อืม ได้แล้ว โดน น้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ตักน้ำยำราดลงไปเลยนะฮะ พรวด อืม จานนี้นะครับ ทานเป็นของว่างก็ได้นะครับ หรือว่า ทานเป็นอาหารหนักก็ได้นะครับ ได้เฮลตี้แน่นอนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าอยากต้องการผักอะไรเพิ่มนะครับ เช่น หอมแดงก็ไม่ผิดที่จะใส่นะ เอาจริงแล้วก็ไม่ผิดใส่ได้นะฮะ นี่ โรยหน้าเรียบร้อย ในส่วนของน้ำครับ อืม อืม น่ากินมากๆเลยตอนนี้นะ บอกเลยว่าคนทำน้ำลาย เริ่มแตกฟองแล้วนะฮะ โอเค หน้าตาสวยงามพร้อมเสิร์ฟครับ